หน้ากองวันนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะตามสามหนุ่มมาร์ชท็อปแท็ปและไอซ์ซึเขาจะมาโชว์ลีลาการเชิดสิงโตจะเท่ขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปณภัทรครับ
ครับผมมาจุฑาวุฒิครับ
ไอซ์ณัฐรัตน์ครับผม
ก็เทศกาลตรุษจีนนี้นะครับ สิ่งที่เรานึกถึงนอกจากอั่งเปาเนี่ยพี่ พี่นึกถึงอะไรบ้าง
เอ่อนึกถึงการไหว้เจ้าครับ
ไหว้เจ้าอยู่คู่กับคนจีนอยู่แล้ว
ไหว้เจ้า ใช่เลย
นึกถึงอาม่าอากงครับอาเหล่าม่าเหล่ากงด้วยครับ
อ๋อก็คือญาติญาติบรรพบุรุษขึ้นไป แต่สิ่งหนึ่งที่นอกจากอั่งเปาที่พวกเรานึกถึงแล้วเนี่ย แล้วก็สิ่งที่พี่มาพี่ยายพูดมาก็คือการเชิดสิงโต วันนี้เฮฮาหน้ากองครับ พวกเราสามคนเนี่ยอยากรู้ว่า เอ้ยทำไมการเชิดสิงโตมันถึงอยู่คู่กับเทศกาลตรุษจีน เราก็เลยจะมาหาความรู้ แต่เราไม่ได้มาหาความรู้อย่างเดียว เราจะมาลองเรียนเชิดสิงโตด้วย
เราจะเชิดกันด้วยเหรอวันนี้
เราจะเชิดกันด้วยตุกแช่ตุกแช่ตุกแช่เลย
มั่นใจนะ
มั่นใจมาก การเชิดสิงโตเป็นยังไง นี่ฮะ ไปดูเลย และเมื่อสักครู่นะครับก็คือการเชิดสิงโตของคณะสิงโตมังกรทองลูกชัยมงคล ไอ้เย่ และตอนนี้ผมอยู่กับพี่เป้นะครับเจ้าของคณะสวัสดีครับพี่เป้ การเชิดสิงโตเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมายังไงครับพี่
มา ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยองค์ครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทางประเทศจีนได้จัดการเชิดสิงโตมาร่วมฉลองกรุงธนบุรี
อ๋อ
อ่าคณะลูกชัยมงคลเนี่ยแรกเริ่มมาตั้งแต่คุณพ่อ แล้วก็ผมก็คือเป็นลูกชายก็มาสืบสานคณะนี้ต่อมาครับผม
ครับผมงั้นแสดงว่าเอ่อการเชิดสิงโตของทั่วโลกเนี่ยก็อยู่คู่กับวันตรุษจีนมานานแล้ว
มานานมากแล้วครับคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลในเทศกาลตรุษจีนเป็นสิงโตมังกรเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์มงคลที่ว่าถ้ามาอวยพรที่บ้านหรือว่าเป็นห้างร้านเนี่ยปีนั้นจะค้าขายร่ำรวย
อ่ะแล้วคนที่เชิดครับพี่เป้มันต้องฝึกนานไหมฮะกว่าจะได้แบบมาแบบปึ๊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 บอะไรอย่างงี้
ระดับ profess ใช่ไหม
ครับผมโอมาก
คือถ้าถามว่านานไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับบุคลากรในแต่ละบุคคล
ครับ
เพราะว่าคืออันดับแรกคือหนึ่งความจำ
ครับ
สองคือความสามารถส่วนตัวเทคนิคพิเศษที่เขามีในการเรียนรู้เริ่มแรกจริงๆอ่ะก็คือเริ่มแต่ขวบกว่า
ขวบ หมายถึงหนึ่งขวบเนี่ยนะครับ
ก็เชิดได้แล้วเหรอฮะ
ก็คือฝึกหัดตั้งแต่การต่อต่อยอดขี่คออะไรประมาณนี้ที่เห็นตัวเล็กๆขึ้นไปต่อบนยอดสี่คนห้าชั้นอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ ฮะ
ก็ฝึกตั้งแต่ขวบกว่าสองขวบ
เป้ผมขออนุญาต สามคนเนี้ยร่ำเรียนเป็นศิษย์พี่เป้อีกคนได้ไหมครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับผม
พวกเราพร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ครูแล้วก็ร่ำเรียนการเชิดสิงโตกันครับดุกแช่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 
เจ็บหัวเลย
หัวโขกโขกกับเหงือกสิงโตข้างใน
กึ่ง
กึ่ง คือตรงหัวก็จะเป็นเหมือนส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของสิงโตทั้งหมดใช่ไหม
ยาก ใช่ครับแล้วก็มีจริงๆมันมีเทคนิคในเรื่องของการขยับลูกตากับปากให้มันพร้อมกัน
อ๋อ มันมีปุ่มกลไกอยู่ข้างใน
ก็ ใช่มีปุ่มกลไกดึงไปดึงมาใช้ใช้มือจับพร้อมกันอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนที่มาเนี่ยอยู่ข้างหลัง
คือหัวสิงโต
เป็นเท้าหลัง
หัวสิงโตมีรูไง
อืม
มีรูหายใจไง
อ่า
แต่แต่หางไม่มีรู
จะต้องก้มหนีตลอด
แล้วอย่างนี้ แล้วหาง คือหัวเนี่ยจะไปไหนเมื่อกี้ไม่ส่งซิกกันเลยเอาตูดมาชนอยู่
หัวโกงโกงโกง
ไม่บอกกันเลย
โอ้โหเชิดสิงโตผ่านไปสองรอบ ต้องบอกเลยว่ามันยากแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยพี่เป้ฮะกว่าที่คณะจะมีวันนี้ได้เนี่ยต้องผ่านการฝึกฝนกันมามากแค่ไหนพี่
โอ้โหแบบว่าฝึกเช้าฝึกเที่ยงฝึกเย็นออกกำลังกายตีห้าเงี้ย
โอ้โห
กว่าจะมาเป็นณปัจจุบันระดับมือ professional ได้ทุกวันนี้นี่ถือว่าประสบการณ์โชคโชนครับ
ครับ อันนี้นี่แค่การเชิดบนพื้นดินยังมีการเชิดบนเสาด้วย
อันนี้เขาเรียกว่า ขั้น basic
ขั้น basic เลย
อันนี้ basic soft
นี่ขนาด basic
ที่ดูสามคนนี้พี่ไอซ์พี่ผมเหรอพี่ไอซ์ผมแล้วก็พี่มาเนี่ยใครดูมีแววที่จะแบบสามารถ turn pro เป็นนักเชิดสิงโตมืออาชีพได้มากที่สุด
ถ้าเห็นแววนะตะแปะนี่ dance เก่งที่สุดเลย
<laughs> จะแปลรอบไหนรอบแดดรอบแรกรอบสอง
รอบรอบแรกเลย
โอ้แรกใส่แว่นนี้เลยนะ
เจอความเหมาะสมของตัวเองแล้วครับ
เออวันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะครับต้องขอบคุณพี่เป้นะครับแล้วก็คณะเชิดสิงโตมังกรทองลูกชัยมงคลมากๆนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมพี่ๆเขาเข้า character กันดีเหลือเกินสำหรับวันนี้พวกเราสามคนและพี่เป้และคณะนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่จีนครับขอบคุณครับ อ่ะตุ้มแช่